จอดทำอะไรเอ่ยพ่อยอด ทำไมไม่เท เข้าอีกทางครับ เป็นอย่างคือบ่เท
ว่านี่ว่าแนวใดนี่
ฮะ
วางบนตัวนี้ ว่าติดต่อทอแนวใดมันต้องสมทออยู่แล้วล่ะ
นี่ ก่อนหน้านี้ก็เท
เขาซ้ำนี่แล้วเขายาก
เทอะไรนี่แหละครับ พอดีกับรถเลยนะเนี่ยปุ๊บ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 
ต้องเสียวเต็มนี่นะ
ห้อยรถเก๋งดิเข้ามา
หืม
รถรถผู้ใดเข้ามา
อะไร
ห้อยรถเก๋งวะ
ว่านะ
นั่นดิ ห้อยรถเขามาจอดนี่
มันจะไปยับ
อ่ามาแล้วเสียหนุ่มมาแล้ว ท่อนี่เขาเดินไหมดิ
เดินแล้ว
ล่อล่อจะขอเพื่อนติเนี่ย ยัง ฮะ ถ้าเจะของก่อนมาสั่น <laughs> รอเจ้าของก่อน
เจ้าของเขาจะอยู่ไสบาทนี่
อันนี้เพิ่นเลี้ยงหยังแต่เก่ากบแม่นบ่ โอ้บักจีราหน่อยตัวนี้ ของแทบตัวนี้ไหม
เฮ้ทั้งคุณในพัฒนา
บ่ได้เดียว
รอเจ้าของ เจ้าของบ้านหายครับ จอดรอก่อน รอว่า จะเอายังไง เททับเลยไหมหรือต้องรื้อก่อน
ให้รถไถเหยียบว่าให้รถหกล้อเหยียบ
<laughs> ระหว่างรอเจ้าของตัดก่อนเลยครับ
ต้นละห้าพันเด้อตัดของเขา
ใน ในหน้าสายโหด
หาพันกับตัวแก่แล้วรับผิดชอบ
<laughs> อ่ามีอย่างกับ
ว้าย
ในหน้ารับผิดชอบเนาะแม่นวะเรา
ข่อยบ่ฮู้แล้ว
นี่หลักฐานนี่เราเป็นคนตัดเองเด้
ไม่ <laughs> หลักฐานเนาะ
เขาว่าผู้ใดตัดเอาก็ตีใส่เจ้ารถแล้วเนาะ
ว่าจะขัง ว่าจะขังร่วมอยู่นี่
อ่า
บ่เกี่ยวกันเด้อสนอกขับรถไถเด้อ มีจังบ่เป็นตะเขาจังหน่อยแต่ว่า
บ่เขาใช่ไหม และขาขาอันนั้นหนึ่งก็ผ่าก็ฝาวงออกไปคนนี้
มันพูดเราตัวนั้นพ่อ
บ่หนาแท้
มาไปตามเลย
<laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย
ไปเนี่ยตาม ตามมาจับเนี่ย
ทอมีน้ำบ่นี่ ฮะทออหยังนี่
นี่ลงนั่นแหละค่อยเกิดค่อยเกิดขึ้นมาเอา พอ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 
เออเออเออ บ่ซ้ำนี่ล่ะมันถมอันนี้พอดี
มันทมรวดน้ำพอดี
เออ
โอ้พอเก็บ ไม่ได้เอาในห้องไว้
ยังมันบ่แตก ผมมีได้รถหนึ่ง อยากพอมันแตก
ไปตี
เอาฝากบัตรไปนั่นเนี่ย พ่อจวดเลยพ่อ จวดจวด <laughs> โอ้โห ถ้าแรงๆเนี่ยแสดงว่าเข้าสิงเข้าสิงแล้วไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> อ่า <laughs> เฮ้ ปิดท้ายที่เสียยุง มาเที่ยวนี้ถูกสั่งเบรกว่าห้าม จะเพิ่งเทเป็นหยังเกิดหยังขึ้น
รถไถกี่รอบก็ได้บ่
มันเกิดหยังขึ้นเนี่ย
สองตัวตัวออก
เขาเอาท่อออก <laughs> นี่ครับ บอกแล้ว บอกแล้วว่าถ้ามีอะไรในหน้าต้องรับผิดชอบ <laughs>
ว่าซักบอกเลยเขาคิดติดต่อมาอยู่นะ
นี่ครับ ท่อนี้
อันนี้น้ำมันกระจายมากเลย
<laughs> เทเสร็จปุ๊บไปเอาดินแล้วก็กลับมา เขาสั่งเบรกครับบอก
รับผิดชอบร่วมกัน
กดไปเด้อดันกบผู้ใดผู้ใดดันกบผู้นั้นเด้อเอาออกอ่ะ
นี่คือ นี่คือความรีบร้อนแบบ ถ้ารออีกสักนิดนี่คงไม่เกิด หน้าไม่ยังนี่พ่อนี่พ่อ
น้ำเขาสาดมาว่าซั่น
บอกว่ามัน ว่าเป็นหน้ามัน ท่อแตก เขาให้เอาท่อออกก่อน เทเสร็จเขาก็จะต่อว่าข้างบน <laughs> ไปเททับของเขา เอาจอด พ่อไปเห็นหยังเขาป้าไว้ติว่าหัน
ครับขอเป้าไว้เขาไว้เขางามพอ
<laughs> ว่าอยู่
ฉันบ่เข้าไปบ่ได้
<laughs> สรุป เทเลยครับ ทับเลยครับ นี่สรุปเททับไปเลย ซื้อใหม่ครับท่อ ขอสามชา